มาที่วัดสันติคามคีรีก็ได้นะครับ ถ้าท่านที่อยากมา ร่วมกับพระอาจารย์นะครับ วันไหนว่างๆก็วันหยุดยาวๆนะครับเนี่ยฮะ มีเรื่องเล่ากัน พี่เขาบอกว่า มีพระจะเอาไปบูรณะแล้วเอาไปอยู่ ก็บอกว่าเกิดปาฏิหาริย์เรื่องฟ้าลมฝน ลมนะครับ พายุหอบใบไม้ขึ้นไปบนรถ รถประตูก็เปิดไม่ได้นะครับ นี่เป็นสิ่ง ที่มหัศจรรย์ที่ พี่นั้นก็อยู่นะครับ เขายังมีชีวิตอยู่เขา เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามีพระจะนิมนต์หรืออัญเชิญ องค์พระพุทธรูปไปอยู่ที่วัดนะครับ
รอยเนี่ยรอยปูนรอยปูนยังอยู่ รอยปูนยังอยู่แล้วเขามาโบกคืนไว้
นะ มาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยว
รอยปูนนะครับเขามาโบกคืนไว้อยู่ครับ
วางไลฟ์สดก่อน
ยกแล้วพร้อมกันหมดนะครับ ให้มาโบกปูนไว้
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้นะครับ เป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ โบราณโบราณเลยนะครับ นี่ พี่เขาบอกว่าปู่ย่าตายายท่านอายุร้อยปีที่เสียชีวิตไปแล้วยัง ยัง ก็เห็นแล้วครับ เห็นองค์พระ พระพุทธรูปอยู่ที่นี่แล้วนะครับ นี่เป็นเก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
ทำไรอย่างนี้ยังไม่ได้กินเขาชอบมาเอากินหมด
ไว้นะครับ
หลาย
เขามาเอาเป็นเป็นคันรถครับ
บ่ยบ่มี
เขากินหมูเขาเอาไปกินเพิ่ม
บ่มีแล้ว เบิดแล้ว มันสมัยแล้วงู
ไหม แค่รอยโบกปูนก็ยังอยู่เลยแต่ก่อนมันเก่ากว่านี้ ครับเพราะว่ามันเขาไม่ไปด้วยก็ต้องทำอันนี้แล้วก็กลับมาไว้ที่ ลุงพาเขาอ่ะ ลุงเขาสั่งเขาอ่ะ พาแต่ก่อน พาแต่เอาคันนี้ขึ้น ไม่ไหนก็ได้ไว้มันเนี่ยไม่แน่นเนี่ย ไม้มะขามมันหนักเลย เอาเอาแก่ๆเลย
เรื่องเนี่ย
นี่เขาเขาเอาที่เนี่ย จะท่านเนี่ยเราเอาไว้ไม่นะ นี่เขาเขาเอาที่เนี่ย จะท่านเนี่ยเราเอาไว้ไม่นะ เอาไปดิ
ขอดูตามองค์
หน้าด้วยนะ
เนี่ยอยู่บ้านกำนันแหละ
มีโค้งอยู่ ก็จอย
อ่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้นเพจ ภาพนิ่งนะครับว่าถ้าอยาก มาบูรณะนะครับ แต่งเติมองค์พระใหม่นะครับ เดี๋ยว เอ่อเวลาหยุดวันหยุดนะครับ ท่าน search มาที่วัดสันติคามคีรีนะครับ มาบูรณะเอ่อองค์พระ เอ่อโบราณกันนะครับ ว่าตั้งแต่สมัยไหนไม่ทราบนะครับ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าปู่ย่าตายายท่านร้อยกว่าปีเนี่ยที่ที่เสียไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็เห็นแล้วนะครับ องค์พระ นะครับนี่ฮะก็มี เอ่อที่ขาดหายไปนะครับ อย่างเช่นเนี่ยฮะนิ้วนะครับเราขอเรียกนิ้วกันเนาะ เออเนี่ยครับนิ้วแล้วก็มี หูที่มีแตกนะครับ แล้วก็สีแล้วก็ตรงนี้นะครับที่หลุดหายไปนะครับ มาต่อเติมมาแต่งเติมไว้เนาะอ่าก็ สาธุสาธุทุกท่านนะครับ องค์ปู่ครับอาจจะหาสายบุญสายญาณมา บูรณะให้กับ เออองค์ใหม่นะครับ เพื่อพัฒนา เพื่อมีบุญวาสนาอันศักดิ์ก็จะได้มา สร้างให้ที่นี่ให้งดงาม เอ่อ ซึ่งไม่ต้องมีพระก็ได้ครับก็มาสร้างให้ดู เอ่อรักษาเอ่อสถานที่ไว้นะครับ เพื่อ เอ่อคนรุ่นหลังมีบุญวาสนานะครับ เอ่อจะได้มาพัฒนาวัดตรงนี้ต่อไปเรารักษาไว้คนรุ่นหลังนะครับ อ่านี่ครับขอเชิญนะครับมา สันติวัดสันติคามคีรีนะครับ เป็น มาสร้างบูรณะวัดเก่าแก่นะครับ องค์พระ เก่าแก่กันนะครับก็เป็น เอ่อ